อัปเดต สองหก นิดนึงนะครับ ก็จะมีชิบูล่านะครับ สองหก ไอตัวนี้ก็คือสตินนั่นแหละ รอบจัดจัด ยี่สิบหก cc แล้วก็ตามมาด้วย Mitsubishi ที แอล สองหกหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวสติน เอฟ เอส สองหก ตัวนี้ก็ สอง ตัวนี้จะเป็นลานสตาร์ทเบา นะครับ ลานสตาร์ทเบานะ ตัวนี้สตาร์ทหนักนะ แต่ได้รอบจัด นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ได้ได้สตาร์ทเบาแล้วรอบเร่งก็ดีครับ เสียงก็ไม่ดัง แล้วก็ตามมาด้วยมารูเมจิกสีฟ้านะครับ สามพัน เอาไป สามพันห้าร้อย นะพี่น้องนะ ยี่สิบสาม cc นะเมรูเมจิกสีฟ้านะครับ และตัวนี้ครับมารูยาม่า สองสาม แต่แต่งแฮนด์เป็น ซี สองเจ็ด แล้ว สามพันแปดร้อย ครับ แล้วก็มารูสองหกนะครับ สตาร์ทเบา นะครับ สามพันแปดร้อย และตัวนี้ฮะ ตัวนี้คือ สองหกหนึ่ง ครับ ตัวนี้สภาพใหม่กว่าเพื่อนเลย สามพันแปดร้อย นะครับ สตาร์ทเบาเหมือนกัน อ่ะ อัปเดตให้ทราบก่อนนะครับว่าเผื่อพี่ๆเล็งว่าตัวไหนว่างตัวไหนอะไรเงี้ย จริงมันก็ยังมีในกองอีกเยอะครับ แต่ว่าค่อยๆคัดออกมา ครับ ใครชอบตัวไหนก็ทักมาบอกได้นะครับ ราคาตามที่แจ้งนะครับ มีของแถมครบแล้วก็มีประกันให้เรียบร้อยครับ อันนี้คือจะเสียเปรียบ ตรงที่ยังไม่ได้ล้าง แต่ฝั่งนี้เขาเขาล้างแล้ว แต่ไอตัวนู้นก็ยังไม่ได้ล้างนะ ล้างทำคือมีสองตัวนี้ ที่เหลือยังไม่ได้ล้างหมดเลยนะครับ พี่น้อง อ่ะแต่ล้างออกมาแล้วทำแล้วก็สภาพก็ใกล้ๆกันหมดครับ ไม่ต้องห่วงครับ สวัสดีครับ